สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมพามาดู ทุเรียน เล็กนะครับสำหรับผมนี่มือใหม่นะครับ อายุหนึ่งปีหกเดือนแล้วครับ ก็ ตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับ ตามที่ได้ดู จากคลิปที่ อาจารย์หลายๆท่าน ได้ได้ลงไว้นะครับ ก็ทำตามนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ ภาคอีสานนี่ ช่วงนี้ลมนะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรง ผมก็เลยตัด ตัดออกบ้าง ทรงพุ่มมันหนาก็ตัดออกบ้างนะครับ เพื่อให้ลม ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นช่องลมนะครับ สำหรับผมก็มือใหม่นะครับสำหรับท่าน เอฟ ซี มีข้อแนะนำ หรือว่าข้อเสนอ ติชมนะครับ ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ความรู้ผมแทบจะไม่มีเลยนะครับ มีแต่ความรู้พื้นฐานเท่านั้นนะครับ ก็คงจะ อาศัยนานะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ผมตัดแต่งกิ่งถูกต้องไหมครับ หรือว่า กิ่งเยอะเกินไป ความสมบูรณ์ของใบเป็นยังไงนะครับ อขอ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอความรู้ด้วยนะครับขอคำแนะนำด้วย มือใหม่จริงๆ ยอดกำลังเดินนะครับ ยอดกำลังเดินผมใช้ สังกะสีแมกนีเซียมแล้วก็ปุ๋ย เกรดทางใบยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ไม่ว่าไม่รู้ว่าถูกช่วงหรือเปล่า คือช่วงนี้นะครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ด สังกะสีบวกแมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ ครับผมก็ขอ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม